ยังหามาได้
อ๋อ
แล้วอย่างหนังเก่าๆอย่างประเภทยกตัวอย่างนะฮะอย่างคู่กรรมนาฏภูในเล่น
พี่เล็ก
นะฮะ นาฏภูในเล่นนี่แบบทุกวันนี้มีคนถามหาหนังเรื่องนี้แต่ผมเจอแล้วแล้วผมก็พร้อมที่จะเอามานำเสนอกับผู้ชมได้ด้วย
พระเอก ในดวงใจ โกโบริ
โกโบริอย่างที่กระแสแรงมีเรื่อง
ก็มีหน้าทัวร์ไหนเล่น
แล้วก็มีโอเวอร์รุตวรธรรม
พี่โอวรุฒวรธรรมน้องกวางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแบบนี้ใช่ฮะแล้วถ้าเกิดว่ามีย้อนเข้าไปอีกก่อนหน้านี้อีกก็จะมีคนสนใจ
อือหือ
โดยเฉพาะหนังของคุณมิตรชัยบัญชานี่ผมเคยไปงานล่าสุดคืองานมะขามจันทบุรีเขาถามเลยว่าคืนนี้มีฉายหนังมิตรชัยบัญชาไหม
อ๋อ ค่ะค่ะ อ๋อ
แล้วเวลาเขาดูนะครับคนรุ่นใหม่ ไม่เข้าใจแต่คนรุ่นเก่านี่เขานั่งจ้องดูแบบไม่กระพริบเลย
ไม่แต่บางทีคนรุ่นแม่รุ่นย่ารุ่นยายอย่างเงี้ยเขาก็จะเล่าให้ลูกหลานฟัง
ฮะ ใช่ฮะ
นะว่าดาราคนเนี้ยเป็นอย่างนี้นะเราก็มีตำนานหนังไทย
ใช่ ใช่ครับ
นะซึ่งเราสามารถจะดูได้จากหนังกลางแปลง
ใช่ครับ
นะคะ
เพราะถึงแม้ว่าเทคโนโลยีจะเข้ามาเกี่ยวข้องและรวดเร็วมากก็จริงแต่มนต์เสน่ห์มันไม่เคยลดน้อยถอยลง
จ้ะ ค่ะ เราสามารถจะเอาฟิล์มหนังมา
ทำได้
ทำได้ใช่ไหมเพราะยุคสมัยไง
ใช่ครับถูกต้อง แต่ทั้งนั้นก็ต้องหาเจ้าของลิขสิทธิ์ก่อน
อ๋อ
ซื้อลิขสิทธิ์ภาพยนตร์ให้ถูกต้อง
ตอนนี้ไม่ต้องใครหรอก
นะ
คุณพิชัยน้อยรอด
คือผม
<laughs> เธอเอาหนังมาจากไหนไม่รู้ของเธอมีลิขสิทธิ์มากมาฉายที่ช่องของเรา
ใช่ คืออย่างของอาจารย์พิชัยน้อยรอดเนี่ย
อ่า
ผมจะพูดกับท่านอยู่เสมอว่า
อ่า
ผมขอซื้อภาพยนตร์ที่มีลิขสิทธิ์ถูกต้องเท่านั้น ถ้า
500กว่าเรื่อง
ซึ่งแกก็เอาซึ่งทางท่านอาจารย์พิชัยน้อยรอดท่านก็ดีกับผมท่านบอกว่าท่านเอาเอกสารฉบับจริงให้ผมดูเลยว่าท่านได้สิทธิ์มาอย่างไรแล้วเราสามารถซื้อมาเราซื้อมาโดยเราขออนุญาตใช้สิทธิ์จากเขาจากทางอาจารย์พิชัย
อ่า อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
โดยมีการกำหนดระยะเวลาว่ากี่ปี
อ๋อ
แล้วเรามานำเสนอให้กับหน่วยหนังกลางแปลงเพราะปัจจุบันนี้หน่วยหนังกลางแปลงบางที่ที่ว่ามีการจัดงานกันเขาบอกเลยว่าเขาจะเอาหนังย้อนยุค
อืม
โดยเฉพาะหนังมิตรชัยบัญชาหนังสรพงษ์ชาตรีกรุงศรีวิไล
อืม
อย่างนี้ฮะเขาจะชอบมากๆเลย
ก็หนังไทยเรานะคะก็มีมนต์เสน่ห์
ใช่
นะคะไม่ว่าจะเป็นหนังกลางแปลงนะคะหนังย้อนยุคนะคะเรื่อยมานะที่จำความได้ก็มีสุรสิทธิ์สัตยวงศ์นะคะมิตรชัยบัญชานะคะชัยยาสุริยันนะคะสรพงษ์ชาตรี
ฮะ ครับ ใช่
กรุงศรีวิไลอุ้ยเยอะอะแล้วก็ล่าสุดก็พระเอกตอนนี้เขาก็ยังมาเล่นบทพ่ออยู่นะก็มีคุณนิรันยศักดิ์
ครับ ฮะ แล้วมีภาพยนตร์บางเรื่องนะครับอย่างบ้านผีปอบ
ก็มีใช่
คนยังดูอยู่
โอ้โห
เขาชอบฉากไหนไหมฉากที่กระโดดลงโอ่ง
พี่ชอบ คนที่เป็นผีปอบอะ
คุณณัฐนีสิทธิสมานใช่ฮะ
แกดังไปเลยเนาะ เออ
โดยเฉพาะฉากที่ลงโอ่งเนี่ย คนรุ่นเก่าชอบมากเลย
ใช
ถึงวันนี้เขาถามว่ามีบ้านผีปอบไหม
่ แล้วมีอะไรที่คุณบอกแม่นาคเนี่ย
ไม่ใช่สมบัติปรียา
เออ
ซึ่งทาง
ซึ่งทราบว่าคุณกำลังจะตามหาฟิล์มที่มาอะแดป
ใช่ฮะ คือ ตอนนี้ผมเจอเจ้าของหนังก็คืออาจารย์พิชัยน้อยรอดซึ่งท่านเป็นเจ้าของหนังโดยตรง
อ่า อ่า
คือ แม่นาคพระโขนงฉบับสมบัติปรียา
อ่า
นะครับซึ่งตรงนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้มีการฉายภาพยนตร์ที่โรงภาพยนตร์เฉลิมกรุง
ใช
เมื่อปี 2521
่ ค่ะ
นะครับซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ณปัจจุบันนี้มีคนถามหามากที่ให้ฉายกลางแปลง
ค่ะค่ะ ค่ะ
มีวันหนึ่งผมกำลังตามหาฟิล์มภาพยนตร์เรื่องนี้
ไอ้นี่หนัง 2 ทุ่มห้าม
อ๋อก็มา
ด้วยความยากลำบาก
กิน
เจอ เจ้าพ่อตัวจริง
พอดีมาเจอเจ้าของหนังตัวจริง
เจ้าของหนัง
แต่ทีนี้ เราก็อยากจะมีฟิล์มเป็นของตัวเองเก็บไว้ในใจ
ใช่ใช่
ผมถามอาจารย์วิชัยว่า ป๋ามีฟิล์มเรื่องนี้อยู่ไหมป๋าบอกไม่มีแล้วแต่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะตามหาฟิล์มเรื่องของป๋าให้
อ่า อ่า อ่า
ผมกล่าวว่าถ้าเกิดผมหาฟิล์มได้ มันก็จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกของตัวผมได้และผมจะสามารถเอาไปทำ
ใช่
ลงไปในกระบวนการเทคโนโลยีต่างๆทางคอมพิวเตอร์ได้
ค่ะ
และสามารถทำให้คนรุ่นหลังได้ชมภาพยนตร์ดีๆที่เราไม่สามารถได้ดูได้
เขาเรียกว่าต้นตำรับเดิมตำนานหนังไทยในอดีต
ใช่ฮะ เหมือนอย่างอินทรีแดง
อ่า
หาดูยากมากเลยทุกวันนี้ก็เลยอยากจะพูดคำหนึ่งว่า
ใช่
ถึงแม้จะเป็นหนังย้อนยุค
จ้ะ
แต่ก็มีคนชม
ใช่เพราะว่าเนื้อเรื่องนะพี่ว่ามันก็เข้ากับยุคปัจจุบันนะ
นะครับ ใช่
เพราะว่า เราเนี่ยไม่ว่าเราจะดูหนังไทยยุคไหนก็แล้วแต่ สิ่งที่สอนคนก็คือการทำดีได้ดี
ใช่
นะ
ถูกต้อง
ทุกยุคทุกสมัยนะคะหนังไทยเนี่ยถือว่ามีคติสอนใจแล้วก็มีสิ่งดีๆที่เราวัฒนธรรมไทยเอ่ยอาหารไทยเอ่ยนะคะขนบธรรมเนียม
ใช่
ประเพณี
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็สิ่งที่สอนให้คนทำดีได้ดี
ใช่
พุทธศาสนา
จริงครับ
นะคะเราชาวพุทธเราก็ เรียกว่าสนับสนุนหนังไทยแล้วตอนนี้ไม่ว่าทุกศาสนานะคะหนังไทยนี่ถือว่า the best นะ
ใช่ครับ
อ่าก็ท้ายนี้อยากจะให้น้องสมเกียรตินะคะได้สรุปอะไรให้ท่านผู้ชมก่อนที่เรา จะไปพบกันในตอนหน้าเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
ครับ อยากจะฝากถึง หน่วยฉายภาพยนตร์ทุกหน่วยนะครับ ขอเชิญชวนมาเป็นครอบครัวกับเราทีม World Movie Digital and Film
ค่ะ
นะครับแล้วก็อยากจะขอฝากถึงผู้ชม ที่ชมหนังกลางแปลงด้วยแล้วก็รวมทั้งเด็กเล็กผู้ใหญ่ต่างๆนานานะครับขอให้
ค่ะ
มีเวลาและมีโอกาสที่ไหนมีหนังกลางแปลง ขอเชิญทุกท่านมาร่วมกันชมภาพยนตร์ กลางแปลงด้วยกันนะครับเพื่อเป็นนิมิตหมายที่ดี และอยากจะฝากถึงภาครัฐบาล
ค่ะ
ช่วยส่งเสริมให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยและรวมทั้งธุรกิจของภาพยนตร์กลางแปลง
ค่ะ ค่ะ
ได้อยู่คู่กับสังคมไทยและวัฒนธรรมไทยตราบนานเท่านานครับ
ค่ะโอ้ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีนะคะที่เราทุกคนนะคะจะได้ชมภาพยนตร์ไทยซึ่งมาในรูปของหนังกลางแปลงนะคะท้ายนี้ก็อยากจะให้คุณสมเกียรตินะคะได้มีสมาชิกเยอะๆแล้วก็โทรมานะคะเราก็ขอสนับสนุนสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เราทุกคนช่วยกันอุดหนุนหนังกลางแปลงนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะเราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะแล้วเราจะพบกันนะคะในเทปต่อไปค่ะสนับสนุนหนังกลางแปลงนะคะตอนนี้นะคะเราสามารถจะชมภาพยนตร์ย้อนยุค สบายๆนะคะของ ACTV โดยคุณวิชัยน้อยรอดค่ะ แล้วก็ใครอยากได้หนังกลางแปลง ไปฉายเพื่อกระชับสัมพันธไมตรีและก็ไป อุดหนุนภาพยนตร์กันนะคะ ก็ติดต่อน้องสมเกียรติได้เลยที่เบอร์ที่เราขึ้นให้นะคะ เราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ